สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับช่องเงาะน้อยลำเพื่อน Official ครับวันนี้นะครับ ผมมาตลาดนะครับ ผมกับแม่ฮักนะครับ พี่น้อง เปิดพามาซื้อกุ้งนะครับบ่ได้ขี่รถ สามล้อมาได้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปพอกันอยู่หน้างานครับพี่น้องครับ ตอนนี้เรามาหางานแล้วครับ ขี่มอเตอร์ไซค์มากับแม่แล้ว
ใคร ได้ ปีพร้อมน้อง
อารมณ์ดีแท้
ที่
<laughs>
อยู่ที่บางปะกง
สุดยอดไปเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ หนางานนะครับพี่น้องครับเราพอกัน มวนครับพี่น้องมวน ครับพี่น้องกลับมาหอดแล้วนะครับ กับแม่นะครับมาหอดหนางานแล้วนะครับ ตลาดรวยทรัพย์นะครับผม อยู่ข้างในมันครับ หมดแล้วนะครับ อาลง
เฮ้ยลงทำไมเร็วแท้
เอาละ
มันจะเดินเข้าไปบอกเดินเข้าไปดิ
ไม่ ไปดิ มาถึงแล้วนะครับ แม่น้อยสายซิงนะครับ นั่งรถมาใช้มอเตอร์ไซค์มาประมาณ เจ็ดสิบกิโลครับพี่น้อง ไปแม่น้อยพาไปกินข้าวอยู่บ้านนะครับ ที่แรกนั่งรถแท็กซี่ไปนะครับ <coughs> ขากลับมานะครับผม นี่นะครับ เวฟร้อยนะครับ
ลอยยิ้มหาจ้ะ
ขาขากลับมาเวฟร้อยยิบห้านะครับ จวดครับคน เอฟ ซีก็มาหลายแล้วครับ จวด
เลิศเลิศ
ถึงแล้วนะครับหมดหลังงานแล้วครับพี่น้องครับเมื่อไรเห็นหลังงานครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งข้างหน้ากันครับ นี่มาหอดแล้วครับพี่น้อง แม่ล้างรถป่ะ <laughs> มาหอดแล้วครับพี่ มาหอดแล้วเออ
เราจะเอารถเราไปจอดตรง
โอ้โอ้ นี่แหละครับเรียบร้อยตัวแรกครับคนเสบียงมาเนื้อกิน มาตอนลูกตอนเต้านะครับ ที่เมียข่อย สุดยอดไปเลยครับโซเฟียก็มาถึงแล้วนะครับผม ทีมงานเรามาถึงหมดแล้ว <laughs> สุดยอดนะ แม่หน่อยสายสิ่งครับ
แม่แม่พรอยู่รถน้ำเหรอ
เดี๋ยว เอาเดี๋ยวขอไปเบิ่งข้างในเองครับพี่น้อง เดี๋ยวครับมาฮอดแล้วนะพี่น้อง แล้วจากย้อนนั่งรถมา แบบ อย่างเหน็ดเหนื่อย โอ้มาฮอดก็มาพ้อหม่องม่วนหม่อง เตยเลย ดีครับ
ดีเสียงทองไม่ไปเป็นศิษย์ของอาจารย์สายทองผู้ให้
มวนครับ
ใส่แคนเป็นแฟนคอยเชียร์มากหน้าหลายตา
มานาน้อย
มีแฟนคอยเชียร์มากหน้าหลายตาลำสิ่งพัฒนามันละมวนพาโลผู้กับหมอลำสาวบ่พันคนโซ หอบผลงานโชว์ผลงานเพลงมากมายถ้าไม่ได้เพราะใครคงไม่มีวันนี้ต้องขอบคุณอีหลีครับ
สุดยอด นี่นะครับมันกำลังมวนเลยเดี๋ยวไปหาอาจารย์เต๋ากันครับ ไปหาพี่เต๋าก่อนครับ อาจารย์เต๋า พ่อสวัสดีครับ พ่อลงไปกินซอยจุเด้อ ไปยังไง
ไปไหน
พ่อว่ายังวะ
อ๋อว่าพระเอกเงาะเข้ามาแล้วสันดอก
โอ้ นี่ครับงานอยู่ตลาดรวยทรัพย์นะครับ อยู่บางที่นะครับพี่น้อง มาหอดจอดที่นี่ กินซอยจุนะ นี่เต้น เอ๊ะ
มันสิมุดลงไปบ่ตามบ่
อือยังกันนะ
เออ
นี่ครับดอกเนี่ย
ไปกลางเต็นท์นี่ยังอยู่ข้างขยะเอง
อยู่ไหน
กลางอยู่ข้างขยะพอมาถิ่ม
อยู่ไหน
อันนี้เนี่ยไปก็เห็น
แอบเอากินล่างบักงอกว่ายาคือโซ่กัน
พี่เต้ย พี่เต้ย
เอาลงมาต้องลงขาดของพ่อเอง
พี่เต้ย เยี่ย พอตัวสามหยัดหำเมาหันเลย เอาไหมกันนะ
โทรศัพท์เนี่ย
เรื่องในคนคนดังหมดหา ตัดคนดัง
นี่ครับพี่น้องบรรยากาศแรงๆนะครับมาหลายๆครับพี่น้อง
เออมือไปตัดผมดีกว่า
รอรอก่อนกลับบ้าน
นั่งหมดความหวังนั่งน้ำตาลิน ข้าวปลาไม่กิน
ก็แตก ก็แตกแต่เราเขา
โอ้ย เด็ดเรา
มันก็ดังคือผ่านผ่านผ้าเข่าเทะ
เบิ่ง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 
<laughs> เอียงก่อน
อากาศว่าเขานี่นะท่านเดี๋ยวเราได้ ย่ำ
จานตองสายเบิร์นโอ้
ย่ำตีเดากับตีเดาย่ำเก็บของมาเก็บซอยแห้งสมองมัน
ผู้ใดวะ
เราลงโกงว่า
ผู้ใดวะ
จับ ที่มันเดาเดาเนี่ยเดาเนี่ยในหน้าเวที
โอ้
ขึ้นมาเก็บซอยตัว
ตีให้เดาก็บ่แห้งแล้วติ
ตีให้เดาบ่แห้งแล้วยังบ่ได้เดาอยู่
เอาเตี้ย <laughs>
รออย่างเดียว เดี๋ยวกูด้วย
มันมัวอยู่แล้วหนาเวทีบักอยู่ข้างๆเลยแล้วให้แล้วมือกูจนได้ไปนั่งอยู่ผู้เดียวตั้งสติเนาะหูกูอื้อเนาะ
หูเ
ไปนั่งตั้งสติอยู่บักโดด เต้ว่าบันไดนี่บักเตา จังหน่อยให้มันตั้งกองตีผู้เดียวฟังนี่ง่ายไปฟังกันฟัง
เศร้าเนี่ย
<laughs> บอกมีเปิดดาวแล้วนอนตื่นเลยบ่
เอานิ้วมาแลกอยู่
มาเดียวมาแล้ว
เอานิ้วมาแลก
ออกซื้อเบิดกู
มาครับยืนสายสาย
อาจารย์เต๋ย
เท่าแน่
นะ แม่น้อยเพิ่นได้หยังมาฝากลูกสาวบ่ อาหารเย็นนี้เราอาหารสิงโต
เนื้อเสือปะ
เดี๋ยวมันจะกินได้สิงโต
เนื้อเสืออย่างนี้ดูเนี่ย
เดี๋ยวมันจะกินได้สิงโต
ไอ้จ้อยข่อยตีวางซอยมาแรง จ้อยข่อยตีวางซอยวะ
มันเบียดนี่แหละ
ข่อย ข่อยมือกองเก่าเนี่ย ข่อยมือกองเออ
เดี๋ยวเห็นปะ
อู้
มันได้เฮ็ดหยังอยู่
กันไอ้ตัวตีกวางตัวต้องเก็บซอยไอ้เด้ คือให้ตีรับมุกแค่เดียวพึ่มเรียบร้อยมึงเก็บซอยกูมั้นี่ แล้วก็ไล่หนี
อู้สำ
นี่ตัวเราต้องเอาดูเนาะ
เก็บของ
โอ้มีคนที่เลี้ยงเขาดิ
ผู้ใด
คนที่เลี้ยงเขาดิ
เอาออกกับโอนให้พ่อกับแม่คือเขามั่ง
นี่มันหนองซี่ไหม
กูมีพระคุณเนาะเงินออกปั๊บก็โอนปั๊บแม่นี่เด้อ
เออ
เดี๋ยวอีกสามพันเดี๋ยวใส่
เออ บ่คือผู้ใด
เปล่าไหมก็คือมือกล่อง
เออบ่คือมือกลองหรอก
ก็โอนไปแล้วนี่ล่ะ
บ่แม่นดอก
ไม่ได้โอนให้แม่ดิ
ว่าไหนผู้ใด
โอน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 ไปให้แม่คือกัน
แม่หยัง
แม่ทุนหัว
เบบีของเต่า
<laughs> เบียเบียโอ้สนารักอ่ะ
มันก็ไล่เบบีโพดโทษมากเด็กๆจังไฟเนี่ยเว้ย
โอ้
<laughs>
อันบ้านพี่กล้องอันบ้าน
ขึ้นมาหกทุ่มกว่า
อาจารย์
อีหนึ่งเริ่มต้องหกทุ่มกว่าหอดตีสอง
เออ
ตีสองหอดตีสี่เนาะอีหนึ่งขอสีแกล้งละ
เออ เอออาจารย์เต้านี่นะ
แม่นวันที่ขึ้นรถโทรหาอีกอีหนึ่งก่อน ก่อนไปโรงเรียนว่าท่านี้แหละ
โอ้ยเมื่อยเถอะเนาะ
เด็กหน่อยนักเรียน
ก่อนจะเลิก
โอ้
เก็บของกัน
ได้หลาย
บรรยากาศทางเทิงนะ
บ่มีครับโสดครับเอ้า
สดลูกนึงครับอาจารย์โต ว่าไป
มันบ่โสดเด้มันมีคลิปคลิปหนึ่งอยู่ไทยติดอยู่เขาถ่าย YouTube พอดี
แต่
เออมันมันเอาน้ำบ่ทัน บอกเด็กๆมันบ่เห็นกล้อง
<laughs> เอาพอวังไปเลยปะ
แต่ใส่ก็อยู่งานน้ำเราเราใหญ่หรอก
เออชั่วมือเนี่ย แต่แต่แต่พันเงินออก
เงินบอกกันนางจ้อย
เฮ้ยเรียกไงเนี่ย
จ้อย
ว่าบ่เคยว่า
มึงก็ซื้อไอ้กินแล้วท้องมาอยู่ มึงซื้อไอ้กินไม่เป็นหนังมึงมาเนี่ย
เอาเชน่ามา
เห็นว่าขนาดกล้องนี่ใส่ให้
เอาเชน่ามา
เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง